แต่เช้าที่บ้านผู้ชายเวอร์เล
วันแม่ปีนี้ขอดูดนมแม่บิวได้ไหม
ย <laughs> ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวไปซื้อนมก่อน โอเคนะเซเว่นมีขาย บ๊ายบายโชคดีนะคะ
ตลอดนะ
สองสาม
ดีมากยิ้มตลอดเลยใส่ปากนิดนึง
ความ ลงนิดนึง
ความเอาความลงนิดนึง
อ่าฮะโอเค
อ่า
ปรับปรับที่ตัวเองดีกว่า
นี่ค่ะ วันนี้อยู่กับลูกกตัญญูนะคะ
ลูกกตัญญูแห่งปี
<laughs> ลูกกตัญญูนะ หน้าแบวมากลูกกตัญญูแห่งปีนะคะ
หืม
สวยไหม
ดูเฉดเขาสิ